สวัสดีครับ สวัสดีชาว Hot Volleyball ทุกคนเลยนะครับผม เรียกว่าสนิทสนมกับเพื่อนร่วมทีมเร็วมาก พรพรรณ เกิดปราชญ์ สโมสร IBK ลีกเกาหลีใต้ ถึงแม้ว่าแข่งมา 2 แมตช์แล้ว แต่ว่ายังไม่ชนะทีมไหนเลย แพ้รวด 2 นัดติดต่อกัน ถึงแม้ว่าจะแพ้ แต่บรรยากาศภายในทีม นักกีฬาเขาให้กำลังใจกันเยอะมากนะครับ โดยเฉพาะตัวลิเบโร่ของ IBK แอดมินเองก็ไม่รู้นะครับว่าชื่ออะไร ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกแอดมินด้วยนะ แมตช์ที่เจอกับฮุนไดสโมสรของวิภาวี ศรีทอง ลิเบโร่คนนี้ขุดบอลดีมาก เหนียวสุดๆ และดูแล้วท่าทางของเธอจะชื่นชอบพรพรรณ เกิดปราชญ์มากๆด้วย เพราะว่าสีหน้าของพรพรรณนะครับ จริงจังมากเวลาลงสนาม ซีเรียสขั้นสุดเลยนะ ล่าสุดนะครับลิเบโร่คนนี้ก็ลง IG Story ให้กำลังใจพรพรรณซะเลย นี่ไง เป็นรูปที่เธอกำลังอยู่ในสนามนะครับ พูดคุยอะไรกันสักอย่าง เธอลงไปถึง 2 รูปด้วยกันนะครับ กับพรพรรณ เกิดปราชญ์ แล้วเธอก็บอกว่า พรพรรณเธอน่ารักมาก เธอเก่งมาก เก่งมากที่สุดเลย โอ้โห ให้กำลังใจพรพรรณยิ่งกว่านะครับ ท่าทางจะโดนพรพรรณ เกิดปราชญ์ตกซะแล้ว ก็เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักนะครับ ของเพื่อนร่วมทีมสโมสร IBK นำมาฝากทุกคนกัน แมตช์ต่อไปของพรพรรณ เกิดปราชญ์จะแข่งขันวันที่ 24 ตุลาคมนี้ เจอกับทีมเก่งเลยนะ IBK Altos เจอกับ GS Caltex เวลา 17 นาฬิกา ยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ